เราอยากอธิบายในมุมมองในสิ่งที่เราอยากจะพูดบ้าง แล้วก็อย่ามาดราม่าใครว่าผมด่าผมผมขอบคุณทุกคนก่อนล่วงหน้า คำว่าคุณคำด่าคุณคำติติคุณเป็นคำที่ทำให้ผมมีกำลังใจทำงาน
นิ่งๆอ่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เห็นด้วยแล้วก็เข้าใจ
แบบไม่ต้องแบบไม่ตั้งใจพูดอะ ใจน้อยอ่าน แล้วก็เดินใส่หัว
จะบอกว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องดราม่ามา เราไม่ได้คิดว่าทุกอย่างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว มันเกิดดราม่าแบบนี้ ในหมู่คณะ
เกตอะเกตค่ะ
มีคนเกือบ100ชีวิต
เกต
การที่คุยกันไม่เข้าใจผิดใจกัน
ผ้าแดงเมื่อวานอยู่ไหนอะ
น้อยใจกันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนในบ้าน
ขอไปเก็บในรังอะ
ทำไมที่ผ่านมาคุยกันได้ ทำไมที่ผ่านมาเคลียร์กันลงตัวทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้ เพราะเราคุยกันปรึกษากันทุกเรื่อง แต่ทุกวันที่เกิดขึ้นเรายังงงอยู่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงถึงเป็นขนาดนี้โซเชียลแรงขนาดนี้1โซเชียล2สื่อ3คนคอมเมนต์ต่างๆนานาทำให้ทุกอย่างมันบานปลาย แต่ถ้าเราได้มีการคุยกันจริงๆ ปรับเข้าใจกันแล้ว ใช่ไหมแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็แสดงว่า อยู่ที่ คนคนนั้นคิดอะไรยังไง เราคุยกันแล้วนะครับ ขอแก้ไขตรงนี้ก่อนแก้ข่าว ที่ประจานเรามากเลยว่า ไม่คุยกัน ในคณะมีการคุยกัน เราคุยกันทุกเรื่อง การมาทำงานเนี่ย เดินขึ้นมาถามว่าไม่มีใครคุยเลยสักคนมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ยืนยันว่าที่นี่ไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยบีบใคร ไม่เคยให้ร้ายใครทุกคนคือพี่คือน้องร่วมครอบครัวเดียวกัน คุณดูนะ ศิลปินที่ดังๆดังเปรี้ยงป้าง
แต่ว่าไม่รู้ว่า
และหายไปเลยทำไมอยู่ไม่ได้ หนึ่ง นะ อาจจะเป็นด้วยส่วนตัวของเขา และ ในวงการ ที่อาจจะเคารพหรือว่าอาจจะรับไม่ได้ในสิ่งต่างๆที่คุณต้องรับ เข้ามาหาตัวคุณเอง
ใช่ปะ
คุณดังแล้ว โลกส่วนตัวคุณหายไปเลย การหลับนอนคุณไม่เหมือนเดิม การเป็นอยู่คุณไม่เหมือนเดิม การกินการนอนไม่เหมือนเดิมแน่บอกเลยการโลกส่วนตัวคือหายไปเลย เพราะอะไรเพราะคุณมีแฟนคลับเพิ่มคุณมีคนติดตามเพิ่ม คุณมีกระแสที่เพิ่มขึ้นมา อ่ะ ดังนี่คนดังนะ แล้วคนที่ดังระดับไปแล้วเยอะไหมเยอะ แต่ทำไมศรรามน้ำเพชร20 ปีคุณย้อนดูนะ คุณย้อนดูทุกคน ตั้งแต่เริ่มเป็นลิเกเด็กศรรามน้ำเพชร อยู่ภายใต้การดูแลของพ่อมนรักแม่ดวงแก้ว ตอนนั้นผู้ใหญ่อยู่เยอะ
ให้ฟังหลายเพลงเลย
ผู้ใหญ่อยู่เยอะ
เขียนไว้อ่ะ
มีคนช่วยกันทำงาน มีคนช่วยกันดูแลเด็ก แต่คนที่ดูแล หลักๆ ผู้ก่อสร้างคือมนลักษ์และดวงแก้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ 20 ปีทำไมเราอยู่ได้ ทำไมเราถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ทำไมเราไม่มีเรื่องเสียทำไมเราไม่มี อะไรที่แบบว่า drop งานลดน้อย งานเราหายไปช่วงโควิด ช่วงนั้นช่วงเดียว ทำไมเราถึงอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไร เราซื่อสัตย์กับงาน เราซื่อสัตย์กับเวลา เราซื่อสัตย์กับหน้าที่ของเรา ซื่อสัตย์กับเจ้าภาพและทุกคนที่มาดูเราหน้าเวที เรายืนหยัดอยู่ได้เพราะ เราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นครอบครัวความมาตรฐานทุกอย่างมันก็ต้องไป มันไป ด้วยตัวของมันเอง เพราะอะไร เรามีครูที่ดี เรามีบุคลากรที่ดี เรามีพี่น้องที่ดี ทำไมเราถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ เราดังกันมานานแล้ว คนที่เข้ามา ศิลปินหลายคนที่เข้ามา แล้วก็ออกไป ไม่ต้องคิดอะไรมาก คิดง่ายๆ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา หรือเขาอาจจะมีช่องทางของเขา แต่ที่นี่ไม่มีสัญญาใจไม่มีสัญญา มีแค่สัญญาใจ อยู่กันเป็นพี่เหมือนน้อง อยู่กันเป็นพี่เหมือนน้อง คุณจะไปไหน คุณอยากไป คุณก็ไป เราไม่ได้กีดกัน ถ้าคุณมีทางไป แต่ ที่นี่ อยู่กันมาแบบพี่น้อง ไม่เคยให้ร้ายกัน ไม่เคยอิจฉากัน ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กันและกัน มีอะไรก็จะปรึกษากัน การทะเลาะกันการมีปัญหากันเป็นเรื่องธรรมชาติในหมู่คณะในพี่ในน้องในเพื่อน ทุกคนเคยมีปัญหากันหมดเพราะอะไร บางทีด้วยความที่เหนื่อยคุยไม่รู้เรื่องและคนข้างนอกทำให้คนข้างในทะเลาะกัน เราคุยกันแล้ว เคลียร์ลงตัวทุกเรื่องทุกอย่าง happy ก็คือทำงานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทำไมเหตุการณ์เกิดขึ้น มีคนถามผมว่าอ่ะเรื่องตึงนู่นตึงนี่คุณครับ ฟังให้ดีนะครับ การทำงานในหมู่คณะหมู่มาก
คำมันสวยแต่ว่ามีบางคำที่อยากจะแก้
ถ้าคุณตึงตั้งแต่หน้าเวทีและหลังเวที คุณจะทำงานออกมาได้ยังไง
จะโอบกอดเธอไว้ ฟ้าดินสลายไม่คลายรักเลย
ไม่มีใครตึง
ไม่คลายรักเธอ
ไม่มีใครดราม่าไม่มีใครตึง
ใจล้วนเอ๋ยให้เธอหมดเลยไม่เคยให้ใคร
ทุกคนเขาปกติ
ซื่อตรง
แต่ต้องถามตัวของเขาเองว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงคิดแบบนั้น
ซื่อตรงมั่นคงยืนยาวแต่จนแก่เฒ่าเป็นเจ้าบัลลังก์ใจ
เราไม่ได้มีปัญหากันเลย
สลาย
ผมกับน้องไม่เคยมีปัญหากัน
มาลายไม่คลายรัก
คุณไปถามตัวน้อง ว่า
ปรับได้
ผมได้คุยกันไหม
วันนั้นนั่งรถมา
ตั้งแต่น้องลาวันแรก ผมเฟซไปถามเป็นยังไงบ้างกินยายัง
นึกอะไรได้ก็ นั่งดูรูปลูกกับเมียนึกอะไรได้ก็
โอเคไหมไหวไหม วันที่สองเป็นยังไงบ้าง
เขียน
ถามไปถามนะไปถาม แต่ว่าถ้าเกิดว่า
เข้าไปความหมาย
ไม่เชื่อไม่เป็นไร ผมก็พูดในมุมของผมที่ผมเจอและที่ผมที่อยู่กับเขา เราปกป้องตัวเขาทุกอย่าง เราปกป้องเขาทุกอย่างน้องไม่มาเราประกาศให้เจ้าภาพมาโวยวาย เขาหายไปไหน น้องไม่สบาย น้องป่วย
ใช่
ผมประกาศให้หน้าเวทีในไลฟ์สด ให้คนรู้ว่ามีปัญหา น้องมาน้องป่วย น้องป่วย อ่ะโอเคเราแก้ต่างทุกอย่างให้หมดในทางที่ดี แต่ ทางนู้น อ่ะไปไลฟ์นู่นไลฟ์นี่เอาโอเคนะเรื่องของเขาแต่ผลกระทบมันอยู่ที่เรา
ก็วันนั้นขับรถ
เราประกาศไปแล้วนี่ว่าเขาป่วย แต่คนเห็นเขาเยอะว่าอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่นอันนี้มันสิทธิ์ของเขาเราไม่รู้
นั้นนั่งรถ
แต่ถ้าเป็นเราเราไม่ทำ เรากลัวผลกระทบมาหาทางทีมงานมาหาหัวหน้ามาหาเพื่อนร่วมงาน อันเนี้ย
ได้
มันแล้วแต่ไม่พูดถึงแล้วแต่มาพูดเรื่องนี้ว่า
ก็เลย
อิจฉาอ่ะอิจฉา อิจฉา เขาอิจฉาคืออะไรเข้าใจเขาอิจฉาหรือเปล่าทุกคน ใช่ผมพูดไปเรื่อย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาอ้าว คุณจะถามอะไรผมหรือเปล่าคุณเชิญเลย ผมพูดไปเรื่อยแต่พูดความจริงนะไอ้คำพูดเรื่อยๆผมเนี่ยพูดความจริงแต่ถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไร ไม่เชื่อไม่เป็นไรผมไม่ได้พูดให้คนเชื่อ คนไม่เชื่อก็มีคนเชื่อก็มี คำว่าอิจฉาคืออะไร อิจฉานี่คือทุกอย่างกีดกันหมด กีดกั้นหมดอิจฉาไม่ต้องนะอย่านู่นอย่านี่อิจฉานี่คือทุกอย่างไม่ได้เกิดแน่ๆอิจฉาแต่ว่าที่นี่ไม่เคยอิจฉาใคร ครูบาอาจารย์พ่อแม่สั่งสอนไม่ดีอยู่ด้วยกันรักกันอย่าฆ่ากันอย่าอิจฉากัน คุณครับ ตั้งแต่ดำดงฟีเวอร์
ผมอยากให้พี่
การที่ เปิดตัวการที่แสดงคุณดูการเปลี่ยนแปลง
พอปกเนี่ยใช่ปะ
วันแรกๆก็ปกติ ออกมาเล่นปกติออกข้างนู้นข้างนี้ข้างนั้นจนมีการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยมีการพากย์มีการบรรยายจากผม มีการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยน้องอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหม
ขอบคุณนะครับ
เพื่ออะไร เพื่อส่งตัวเขาให้เขามี นะถูกไหมคือมีออร่า
เสื้อ
มีความอลังการ
ต้องสั่งในเพจครับ
ตัวหัวหน้าเองยังไม่ได้เปิดตัวขนาดนี้เลย จะอิจฉาเขาเรื่องอะไร
ลอง
เปิดตัว
ทั
เปิดม่านอลังการเลยบรรยายอลังการเลยฉากไฟแสงสีบ๊อบแบ๊บแบ๊บ
ก็เดี๋ยวจะมีคนตอบกลับมาเพราะว่าตอนนี้มันต้องไปเป็นล็อตๆอะครับ
นี่คือผลงานของส่วนรวม นี่คือผลงานของส่วนรวมและตัวของน้อง
ครับ
อ่ะ ถ้าเราอิจฉาเราทำเพื่ออะไร ทำทำไม ไม่ทำดีกว่าออกมาเฉยๆถูกไหมครับ อันนี้พูดความจริงนะ ใครไม่ฟังไม่ต้องเข้ามาเชิญออกได้เลย แล้ว เรื่องล้อมรั้ว คนล้อมรั้วทำไมดังแล้วเหรอล้อมรั้ว ล้อมรั้วทำไมล้อมรั้วทำไมให้มันหนาแน่น ล้อมรั้วทำไมอ่ะ คำว่า safe zone มาคำว่า safe zone ก่อน safe zone safe zone นี่คือ safe ใช่ไหมเนี่ยแหละเรา safe safe อะไร ช่วงที่ฟีเวอร์คนมาอยู่ข้างหน้าเวทีกันเยอะมาก ข้างเวทีเยอะมากหนึ่ง save ตัวน้อง น้องมาน้องไม่ได้พักผ่อน น้องมาจากรายการนู้นรายการนี้น้องไปไล่อะไรมาน้องเหนื่อยน้องต้องเล่นลิเก เรา save ให้เราล้อมรั้วเพื่อ เราไม่ได้ว่าเรา act เราหยิ่งนะครับเพื่อบางทีเข้ามา ลงลิเกนั่นคือ safe zone ที่ดีนั่นคือบ้านที่ดีล้อมไว้เพื่อ แฟนคลับบางคนอยากถ่ายรูปเราเข้าใจแต่ว่าขอเวลาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเวลาเลิกแล้วให้น้องไปถ่าย อ่ะอันนี้เรา save ล้อมไว้เพื่อคนจะไม่ต้องเรียกน้องมากๆน้องจะได้มีเวลานอนเวลากินข้าวเวลาแต่งหน้าอันนี้คือ save ไว้แล้วสองเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่เต็มเลยบางคนเนี่ยที่เราล้อมเพราะอะไรมีคนโรคจิตก็มีที่มาถ่ายคลิปถ่ายเลยเวลาผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าเวลาน้องแต่งหน้าอะไรเงี้ย อ่ะมันก็เป็น อะไรที่แบบว่าดูไม่สละสลวยไม่สวยงามและ save ตัวน้องที่น้องจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยมากเลยล้อมรั้วเวลาถ่ายรูปก็คือให้ไปถ่ายข้างๆหรือว่าเลิกเกเลิก นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในหมู่คณะ นะ คือ ผมพูดความจริง รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใครจะดราม่ากับผมผมไม่ว่าผมไม่กลัวพวกที่ดราม่าไม่ได้ให้อะไรผมอยู่แล้วแต่ผมพูดความจริงในมุมมองผม เราไม่เคยให้ร้ายใครไม่เคยทำร้ายใคร ที่นี่อยู่กันมา20 กว่าปี ไม่เคยไปกีดกั้นไม่เคยไปบีบใครบีบทำไมล่ะครับเขาอยู่กับเราก็ดีอยู่แล้วอ่ะ เขาอยู่กับเราเรามีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเราดังอยู่แล้วนะเราดังกันอยู่แล้ว แต่พอมีฟีเวอร์ หนึ่ง ด้วยความสามารถของน้องสองทุกคนทีมงาน มันเป็นองค์ประกอบที่ดีหมดหัวหน้า ฉากไฟแสงสีเวทีปีพาดและทุกคนในคณะ ผมก็บอกเลยว่าถ้าคนเดียวเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ อาจจะได้แต่ไม่เหมือนอย่างนี้ แล้วก็บอกว่าที่นี่ไม่เคยให้ร้ายใคร ไม่เคยไปฆ่าใคร มีแต่โดนคนให้ร้ายและคนฆ่ากลับมา คนฆ่าเรากลับมาเยอะแต่เราไม่เคยตอบโต้เพราะอะไรเราขอทำมาหากินเอาเวลาที่ไปตอบโต้เอามาด่าเม้นดราม่านู่นนี่นั่นน่ะ เวลามาทำมาหากินสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองแล้วก็สังคมแล้วก็การงานที่คุณทำ ถ้าคุณซื่อสัตย์กับงานตัวคุณเองเวลาคุณจะอยู่ในวงการได้อีกนานตามจนตายเลย แต่ถ้าคุณซื่อสัตย์ไม่ได้กับสิ่งตรงนี้ สักวันหนึ่งคุณต้องล่วงโรยไปตามธรรมชาติ คือลูกใหม่ย่อมดีกว่าลูกเก่าถูกไหมครับ แต่ถ้าคือลูกเก่าทำตัวดีๆคือลูกเก่ายืนหยัดอยู่ได้ ลูกใหม่มายังไงก็ไม่สามารถทำได้คุณก็ยังยืนหยัดแบบนี้ต่อไป ขอบอกตรงนี้ ทั้งศรรามทั้งน้ำเพชรทุกคนในคณะไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยบีบไม่เคยกดดัน ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน แล้วพูดถึงป้า แต่หรือว่าแม่ครู ผมเท้าความก่อนว่า อย่าไปตีโพยตีพายตีความหมายกันว่าป้าแต่เป็นเจ้าของคณะป้าแต่เป็นคนควบคุม
หายเลยเหรอ
หรือจะหาว่าอ๋อออกมาพูดแทนออกมาพูดนี้อันนี้ขอพูด
ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เพราะ เรา ขอพูดส่วนของเรา ป้าเป็นแม่ครู ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์ทุกคนทุกคนคือลูกหลาน ทุกคนคือลูกหลานในคณะ
สวัสดีครับ
ถูกไหมครับทุกคนคือลูกหลาน
อ่า
แล้วคนที่ดูแลเราเป็นหัวเรือใหญ่
ได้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 ครับ
ดวงแก้วลูกท่าเรือ คนควบคุม
อ๋อเซลฟี่เหรอครับ
นำทีมงาน คือศรรามน้ำเพชร ทุกแล้วก็ทุกคนช่วยกันดูแล มนลักคือผู้ก่อสร้าง ป้าแต่คือแม่ครู นะครับ
ขอบคุณนะครับพี่
แล้วทำไมป้าถึงพูดถึงน้องกล้าพูด ป้าถึงกล้ามาพูดป้าไม่ได้ว่า
ครับ
ไปฟังให้ดีก่อนป้าไม่ได้ว่า
ได้ครับ
ป้าพูดได้เพราะป้าเคยเลี้ยงและดูแลน้องมาก่อน เมื่อก่อนนี้ก่อนที่น้องจะมาอยู่ที่นี่เขาอยู่กับป้าแตมาก่อน
ครับ
ป้าแตเลยมีสิทธิ์พูดแล้วก็แค่อธิบายแต่คนก็ไปตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นทำให้มันออกมาไม่ดีคนมาด่าคนด่าก็ขอบคุณคนรักก็ขอบคุณแต่ป้าเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมาก่อนป้าเขาถึงพูดได้ ป้าเขาก็ไม่ผิดหรอกในมุมมองของเขาแล้วถ้าใครมาว่าลูกศิษย์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้แล้วก็จะพูดอธิบาย แต่บางทีด้วยความอารมณ์เพราะคอมเมนต์ ผมจะบอกว่าคุณด่าผมมาเลย ด่าผมมาเลยใช่คุณด่าผมมาเลยผมไม่ซีเรียสเลย
ครับ
คุณด่าผมมาเลย
นู้นครับ
ถ้าคนฟังรับไม่ได้คือคนที่อคตินะ ถืออคติกับผม เพราะคุณจะรู้ดีกว่าผมและตัวน้องและคนในทีมงานไม่ได้ คุณคือคนนอกที่มาคอมเมนต์ คนในทีมงานเนี่ยที่รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงอะไรตรงไหน เพราะเราคือบ้านเดียวกัน คนนอกไม่รู้นะ
ให้มันเป็นไปตาม
คนนอกไม่รู้
เวลาดีกว่านะครับเดี๋ยว วันไหน
คนนอกไม่สามารถรู้ได้ ว่าข้างในเป็นยังไง คนนอกก็คือคนวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว
ไป
ถูกไหมครับแต่คนในรู้ เพราะคนในอยู่ด้วยกันมาตลอด ถ้าน้องอยู่8 ปีก็คือ8 ปีอยู่ด้วยกันตลอดแต่ผมสร้างเนื้อสร้างตัวมา20 ปีดราม่าเอ่ย
จะทำมาหู
กระแสเอ่ยอะไรเอ่ยพวกผมผ่านกันมาหมดแล้ว ผมรู้ว่าอะไรมันคืออะไร
อย่ามาถามผมเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละไม่รู้เลย
ทำไมถึงไม่พูด ทำไมรอให้พูดทำไมมารอวันนี้ ไม่พูดก็ได้ เพราะเราไม่ผิด เราไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เรายังงงอยู่เลย เราถึงเลือกที่จะไม่พูดแต่ ที่ต้องมาพูดเพราะ พวกคุณเนี่ยแหละพวกคนคอมเมนต์นี่แหละพวกสื่อนี่แหละ ทำให้เราต้องพูด พวกเราอยู่เฉยๆ เฉยๆของเราทำมาหากินของเราไปแต่คุณเอากระแสนู่นมาให้เราเอานี่มาให้เรา คนโจมตีเราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ไปด่าน้องคนนู้นน้องคนนี้เขาทำงานของเขา เขาก็ผิดเอ้าเขาผิดอะไรเขาทำงานของเขานะ
มันหยุดไม่ได้พี่มันเหมือน
เขาทำงานบริสุทธิ์เขาทำงานสุจริตแต่คุณไปด่าเขาไปวิพากษ์วิจารณ์เขาโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรอันเนี้ยแล้วก็ต้องออกมาพูดในมุมของเราบ้าง ถูกต้องไหมครับ เราต้องพูดในมุมของเราบ้างถูกต้องไหมครับ ไม่พูดเลยก็ไม่รู้สังคมไม่รู้สื่อไม่รู้
และงานต่อไปเช็คแล้วแต่
เราไม่ได้พาดพิงใครไม่ได้ด่ามากับใคร และ ไม่ได้ด่ามากับใคร และ ผมบอกแล้วไงว่าผมวันนี้วันสุดท้ายผมไม่พูดแล้วผมจบแค่วันนี้ตรงนี้ นะครับตรงนี้ ไม่มีใครอิจฉาใครเลยไม่มีใคร ไม่รักใครไม่มีใครจะไปดราม่าใครไม่มีใครโจมตีใคร และหลังจากนี้ ใครจะไปมีอนาคตที่ดี ยินดีด้วยเพราะว่าเขาเลือกทางเดินของเขาขอให้เขาไปด้วยดี ส่วนคนที่นี่ก็ต้องทำงานต่อไป เดินหน้ากันต่อไป แล้วก็ฝากถึง เจ้าภาพนะครับ ที่เราได้บอกไปว่า ยินดีคืนเงิน นั่นคืองานหม่อมแม่แก้วนะครับงั้นหม่อมแม่แก้วไม่ได้ล้มเลิกทุกอย่างปกติแล้วมีเซอร์ไพรส์ผมบอกแล้วมันมีเซอร์ไพรส์ เราไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน แต่ที่บอกว่าคืนเงินนี่คือคืนเงินบัตร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลฟ์ปิดหรือว่าบัตรหน้างานเรายินดีคืนเงินตามเกณฑ์ตามจำนวนที่คุณไม่อยากจะดูเรา แต่ถ้าเกิดใครอยากดูบัตรหลุด สามารถมาถามได้ซื้อได้แต่ที่บอกว่าคืนเงินไม่ได้คืนเงินที่หาลิเกนะครับเพราะว่า ถ้าเจ้าภาพคืนเราเองเราไม่ผิดนะครับเพราะเรามีมัดจำเอาไว้ เก็บไว้เพื่อเสียหายกับคุณถ้าคุณคืนเรากระทันหันเนี่ยเราเสียงานไง อันนี้เราสามารถกินมัดจำได้ อันนี้คือเราไม่ผิด ส่วนมากจะเป็น organize ที่คืนมา และงานอื่นเขาไม่ได้คืน สามารถเปลี่ยนแปลง เรื่อง ได้ไม่มีปัญหาเลย นี่คืองานที่มีอยู่แล้วงานก็เข้ามาใหม่ มีงานที่คืนออกไปแล้วงานเข้าใหม่เลยอันนี้คือคนที่อยากดูและอยากชมเราจริงๆก็ขอบคุณนะครับ ผมแต่งทันอยู่แล้วแต่งหน้าผมแต่งทันอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ผมไม่ทำให้งานเสีย ผมไม่ทำให้อะไรเสีย พี่บอลสวัสดีครับขอบคุณพี่บอลครับผมไม่เคยทำให้อะไรเสียถึงผมจะแต่งหน้าช้าแต่ผมรับผิดชอบทุกอย่างคุณเห็นไหม ยันตั้งแต่เวทียันออกแขกยันทุกอย่าง รับผิดชอบหมด และผมไม่เคยทำให้งานเสีย ผมแจบทันอยู่แล้ว แล้วผมก็มีลูกมา support ผมลูกแสดงก่อนผมก็แสดงต่อผมไม่ทำให้งานเสียไม่ต้องกลัวว่างานจะเสียนะครับ ผมไม่เคยทำอะไรเสียและผมก็บอกไว้ตรงนี้ว่า เราไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยฆ่าใครหลังจากวันนี้ที่ศรรามอธิบายไปแล้วแล้วผมอธิบายแล้วต้องใครอธิบายแล้วผมไม่รู้ หลังจากวันนี้ไม่มีดราม่าแล้วนะ ไม่มีดราม่ากับใครทั้งนั้น เราขอต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างแยกแยกกันทำงาน งานที่มีอยู่ก็ทำดำเนินการต่อไป นะครับคนที่มาถามมาพูดอะไรเงี้ยขอบคุณ และขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่เข้าใจขอบคุณที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาว่ามาด่ามาวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นานานา ก็แค่ตรงนี้นะครับขอจบแค่ตรงนี้ ขอบคุณนะครับที่ขำขอบคุณมากๆเลย ผมตลกไงคุณขำผม ขอบคุณนี่แหละพวกคุณนี่แหละทำให้ทุกอย่างมันเดือดร้อนทำให้ทุกอย่างมันเป็นดราม่าคุณรู้ไหม ว่าพวกคุณนี่แหละนะครับ ถ้าคุณรักศิลปินนะ ถ้าคุณรักศิลปินของคุณ ถ้าคุณคือคนของศิลปินของคุณที่คุณมาดราม่า คุณต้องทำให้ศิลปินคุณมีคุณค่าแล้วมีคนทำให้ คนไปรักศิลปินคุณมากขึ้นไม่ใช่ทำให้คนเข้ามาดราม่ากันด่ากัน แลกใส่กันไม่ใช่ อย่างด้อมหรือว่าแฟนคลับของศรรามน้ำเพชร ก็จะรักเราบอกเราแต่ก็บอกว่าแล้วก็อย่าไปว่าใครนี่คือด้อมที่ดีแฟนคลับที่ดี แต่ถ้า คนคอมเมนต์มาว่าเรามาอะไรเราแล้วบอกว่าเป็นคนของทางนู้นผมว่าไม่ใช่ ผมว่าคุณคือคนป่วน แล้วคุณฟังเอาไว้นะว่า ถ้าเกิดว่า คุณทำให้เขามีปัญหากันอะไรกันจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะแต่ คุณครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา รู้เขาไม่รู้เรา เพราะว่าคุณถ้าคุณไม่รู้จริงๆไม่ต้องพูดอะไรเลยไม่ต้องออกความเห็นอะไรเลยดีที่สุด และเดี๋ยวสิ่งที่ทำเนี่ย มันจะกลับไปหาเอง ถ้าทำดีก็ไปหาด้วยความดีไง ถ้าทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ย้อนกลับไปหาคุณเองแค่นั้นเองเราคิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรมาก ขอบคุณนะที่ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เข้ามาถามเข้ามาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราและให้กำลังใจพวกเรา เรายังคงเป็นทีมงานศรรามน้ำเพชรต่อไปจะอยู่อีกกี่ปี20ปี30ปีแล้วแต่หรืออยู่ไม่ได้เราก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น คือ วงการลิเก ถ้าคุณทำตัว เป็นกลางแล้วก็อยู่กับวงการได้เข้าใจเข้าถึง และ ซื่อสัตย์กับอาชีพ คุณอยู่ได้ยาวยาวยาว เพราะว่ารุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่อยู่ได้ยาวๆเนี่ยหลายคน ให้ผมบอกตัวเองตลอด คุณผมบอกตัวเองตลอด ผมบอกตัวเองตลอดว่าผมไม่เคยลืมหนึ่งนะผมไม่ลืมครู ไม่ลืมอาชีพ ไม่ลืมต้นกำเนิด ไม่ลืมพี่น้อง ไม่ลืมแฟนคลับไม่ลืมคนให้โอกาส ผมถึงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ไง ผมไม่ลืม นั่นเองนี่แหละ ทุกอย่างจะดราม่าจะเป็นกระแสร้อนแรงก็เพราะว่านี่แหละ คนคอมเมนต์นี่แหละจำเอาไว้นะแล้วก็สื่อที่พาดหัวข่าวที่ไม่ดีฝากสื่อฝากทุกคนนะครับ ถ้ารัก ศรรามน้ำเพชรศิลปินและ ศิลปินคนอื่นๆเรารักกันเฉพาะเราไม่ต้องไปดราม่าใส่ใคร ไม่ต้องไปดราม่าใส่ใครนะครับ ไม่ต้องไปดราม่าใส่ใครต่อไปนี้ต่างคนต่างทำมาหากิน แล้วก็ ศิลปินที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ ที่ เข้ามาอยู่ในกระแสหลายๆอย่าง ก็ ขอบคุณนะครับ ผมไม่ขอพูดอะไรมากเลย ก็ขอให้ ถ้าคิดดี ขอให้สิ่งดีๆเข้าไปหาคุณ ถ้าคิดไม่ดี ก็ เปลี่ยน ทัศนคติแล้วก็คิดเยอะๆ เพราะถ้าเกิดอยู่ในวงการเดียวกัน เราหนีไม่พ้นหรอกนะครับ แล้วก็จะบอกว่าไม่ว่าน้องจะไปอยู่คณะไหน อยู่วงการไหน ไม่มีใครกีดกั้นน้องเราก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะน้องต้องทำมาหากินน้องต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตัวน้องเองน้องมีภาระ ก็ขอให้ไป สู่ในสถานที่ที่ดีนะครับขอให้ไปด้วยดีจากกันด้วยดีแล้วก็ต่างคนต่างทำงาน หลังจากวันนี้ไม่พูดแล้วนะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วก็แต่งหน้าทำมาหากิน นะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักและเมตตาพวกเรา ขอยืนยันคำเดิมว่าที่นี่ ทีมงานศรรามน้ำเพชร เป็นครอบครัวใหญ่ ไม่เคยให้ร้ายใคร ไม่เคยกีดกั้นไม่เคยบีบครั้นใคร ทุกคนคือพี่น้องและครอบครัว เราคือบ้านหลังที่ให้โอกาสคน และก็ดูแลทุกคนไปพร้อมกัน เราคือครอบครัวใหญ่ นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อและ และทุกคนด้อมแฟนคลับทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณที่มาฟัง แต่ถ้า จะตัดต่อคลิปไปลงได้โปรดเอาไปให้หมดนะครับ อย่าตัดต่อเฉพาะคำบางคำที่เป็นกระแส และที่คำบางคำที่ดูออกมาแล้วมันจะเป็นไม่ดี อย่าพาดหัวข่าวที่ไม่ดี หลังจากนี้ ไม่อยากมีดราม่าแล้ว อยากทำงาน ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่รักและเมตตาขอแต่งตัวทำงานแล้วก็ ขอลุยกับงานก่อน เพราะเรามีงานอีกเยอะ นะครับ เรามีงานอีกเยอะที่เราต้องทำมาหากิน เราต้องดูแลลูกน้องและพี่น้องของเราในคณะ นะครับ ขอบคุณมากๆ เกือบหมื่นคนที่เข้ามา รักทุกคนและเดี๋ยวเจอกันที่บ้านฟ้า นะครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะ รักนะครับ เป็นกำลังใจให้เราไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณนะ อย่าดราม่านะครับ หมดดราม่าแล้วนะไม่มีแล้วนะ รักนะ โอเค
การดราม่าแต่ว่า